สวัสดีครับ ครัวกระเพราคนบ้านๆมาอีกแล้วครับ วันนี้เรามาทำ ฉู่ฉี่แกงฉู่ฉี่ครับ ฉู่ฉี่ปลาทูสดครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ มีน้ำตาลปี๊บมีน้ำปลา มีพริกแกงกะปินิดหน่อยครับ พริกชี้ฟ้า แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็กะทิ ผมใช้กะทิชาวเกาะครับ ใช้1กล่อง ต่อปลา5กี่ตัว 5 ตัวครับ นี่นะครับ ส่วนผสมมีแค่นี้ครับ โอเค เราไปเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ ใส่กะทิลงไปครับ ใส่กะทิไปก่อนครับ ใส่ไปครึ่งหนึ่งครับ โอเค ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ใส่น้ำซุปลงไปหน่อยครับ คนต่อไป ใช้ไฟกลางครับ พอกะทิเราเริ่มแตกมันครับ เราก็เตรียมใส่ปลาลงไปครับ เติมน้ำลงไปหน่อยครับ เลยทำให้ปลาสุกก่อนครับ ใช้ไฟปานกลางครับ จนกว่า ปลาเราจะสุกครับ เดี๋ยวเราค่อยพลิกกันครับ ครับปลาเราเริ่มได้ที่แล้วครับพลิกครับขั้นตอนต่อไป เบาๆนะครับ ต้องเบาๆนะครับ เดี๋ยวปลาจะเละครับ เติมกะทิลงไปอีกหน่อยครับ เคี่ยวต่อไปสักพักครับ ครับเมื่อปลาเราได้ที่แล้วตอนนี้ปรุงครับ ไม่มีอะไรมากครับ มีน้ำตาลปี๊บครับ น้ำปลาครับ เคี่ยวต่อไปสักพักครับ ให้เครื่องปรุงเราละลายครับ เราชิมนะครับ ทีเดียวผ่านเลยครับ ฉู่ฉี่ รสชาติของฉู่ฉี่ก็คือมันหวานเค็ม เดี๋ยวเราจะวางให้ น้ำกะทิ ให้เหลือน้อยหน่อยครับ ครับเมื่อปลาเราได้ที่สุกเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป จัดใส่จานครับ เพื่อความหอมมันครับ ใส่น้ำกะทิลงอีกหน่อย แต่งจานครับ ตามชอบครับพริกชี้ฟ้าซอย ใบมะกรูดครับ ตามชอบครับ เรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้ ฉู่ฉี่ปลาทูสดครับ หอมน่าทานมากครับ สำหรับคลิปนี้ครับ นานๆมาครับ 3-4 วันแล้วผมไม่ได้ลง วันนี้เอาเมนูที่ผมชอบก่อนครับ ปลาทูสด ฉู่ฉี่ปลาทูสดครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ